ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเล่าความฝันกับน้องซ่าเนาะค่ะ น้องซ่านี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นสิไปงานศพเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นไปบ่ทันฮอดเนาะค่ะ เพิ่นไปบ่ทันฮอด เพิ่นก็เขาก็จัดงานศพกันฉะนั้น แต่ว่าน้องซ่านี่เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปนำทางเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นผู้ชายผู้หนึ่งเนาะค่ะก็มายืนโบกรถเนาะค่ะว่าให้จอดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ว่าให้น้องซ่าจอด น้องซ่านี่ก็เลยจอด จอดแล้วเพิ่นก็แนมเห็นผู้ชายผู้นั้นเป็นหน้าสีล่างๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นหน้าสีล่างๆเป็นหน้าแปลกๆน้องซ่าก็ว่า น้องซ่าในใจน้องซ่าก็คือว่าเป็นผีหรือคนน้องซ่าก็คิดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม คิดว่าเป็นผีหรือคนเนาะ น้องซ่า ก็เลยถามว่าจอดเฮ็ดหยัง กับความฝันของน้องซ่าสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮากะไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องซ่า พร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องซ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสาเนาะค่ะเนาะน้องสานี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นแหละค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันกะพลาดไปเนาะน้องสาเนาะ
ค่ะ แต่ว่าก็เข้า เข้า เข้าเลขลาว
อ๋อ
ออกเลขลาว
ค่ะ กะ มื้อนี้น้องสาเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
อั่น ฝันว่าขับรถสิไปงานศพ
ค่ะ
อั่น งานศพนี่เป็นงานศพ อั่น บ่รู้จักเดะ แต่ว่าในความฝันเจ้าของสิไปนะ
ค่ะ
บัดนี้ขับรถบ่ทันได้ฮอดเรือนคนตายซ้ำ อั่น พ่อใหญ่ที่ตายแล้วเลามายืนอยู่ข้างทาง
โอ
ยืนผ้มขาวอยู่ข้างทาง ควัก
อ
ควักให้จอืดรถ
ม
ขี่รถมอไซค์ไป
อืม
บัดนี้ตกสะเพร่อเพิ่นว่าให้จอดรถเนาะ ควักไวไวจอดรถ ก็เลยจอดรถ
ค่ะ
จอดไปแล้ว โอ้ย พ่อใหญ่นี่นี่ตายแล้วตั่วนี่ว่า
อื
กำลังสิไปงานศพ
ม
กำลังสิไปงานศพพ่อใหญ่นี่เลาตายแล้ว
แต่ว่าเขาจัดงานศพอยู่พุ่นแต่ว่า ผีหลอกเพิ่นมายืนอยู่นี่บ่โอ
แม่นค่ะ เพิ่นมายืนอ้ยู่ เพิ่นมายืนอยู่ข้างทาง
ค่ะ
ยืน ยืนควักรถ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
บัดนี้ลงจากรถได้ จอดรถแล้วลงจากรถได้ โอ้ย ย้านเดะ คิดย้าน คิดย้านเนาะ
ค่ะ
แนวคนตายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ย้านเดะ บัดนี้ สิถามว่าจั่งใดน้อ สิเว้ากับเลาว่าจั่งใด ในความ ในความคิดเจ้าของนะ
ค่ะ
ก็เลยว่า อั่น ฮ้วย พ่อใหญ่ เจ้าก็ตายไปแล้ว ก็เลยว่านะ
ค่ะ
เจ้าก็ตายไปแล้ว เจ้าให้โชคให้ลาภข้อยแหน่เป็นหยัง ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อืม
อั่น เพิ่นก็เลยบอกว่าสิบสอง เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้าแต่ว่าสิบสองบาดนี้ ก็เลยรู้เมื่อลูกไห้
อื
ลูกไห้แอ่วกินนม
ม
ก็เลยรู้เมื่อ
ค่ะ
อั่น รู้เมื่อขึ้นมา ก็เลยมาแก้ให้ผู้เฒ่าอยู่เรือนฟัง เพิ่นว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น เพิ่นว่า
อ๋อ
อั่น เพิ่นบอกว่าสิบสองก็เลยก็เลยว่าสิซื้อสิบเอ็ด
ค่ะ
นะ มักสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองก็บ่ป๋าแนวเพิ่นบอกสิบสองเนาะสิบสองกับสิบเอ็ดแม่นค่ะ
ค่ะมันสามารถสิบเอ็ดบ่
คันแม่นเลขสามตัวนี่คิดว่าคนตายนี่สิเอาศูนย์ใส่
ค่ะ
สิเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองจั่งซี้นะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
แม่นค่ะ
อืมแต่ว่าผู้ตายนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายจ้ะผู้ชายผม
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายผมขาวผมหงอกแล้ว
เพิ่นมายืนอยู่ข้างทางควักรถบ่
แม่นยืนยืนอยู่ข้างทางควักรถเลย
ได้โจดบ่
จอดแล้วค่ะ แนวเพิ่นควักเนาะ
อ๋อ
เพิ่นว่าพ่อใหญ่นี่ควักเฮ็ดหยังวะควักลงจอดแล้วแล้วว่าเป็นผู้ตาย ผู้ตายสิว่าสิไปงานศพหั้นนะ
อ๋อค่ะ
รู้จักเพิ่นบ่น้องสา
บ่รู้จักค่ะ บ่รู้จักเลย
แต่ว่าไปฮอด
อืม
หลังจากที่เว้ากับเพิ่นแล้วได้ไปฮอดเรือนงานเพิ่นบ่
บ่ เรือนงานก็บ่ได้ไป สะเดิดตื่นก่อน ลูกไห้
อืม แต่ว่าหน้าตาก็บ่คุ้นบ่รู้จักแม่นบ่
บ่บ่คุ้นบ่รู้จัก รู้แต่ว่าเป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้ชายผมหงอกแล้ว
อืม แต่ว่างานศพนั่นเขาก็จัดซะนั้นบ่
ผมขาว แม่นค่ะ ในความฝันนั้นเขาก็จัดกันสนั่นอยู่
อ๋อในความฝัน
หากไปบ่ทันฮอดเรือนงานซ้ำ
อืม แต่ว่าก็
ไกลกันบ่น้องสากับเพิ่นลัดทาง
บ่ไกล
แนมเห็นอยู่แม่นบ่คะ
แนมเห็นอยู่มีเต็นท์มีหยังอยู่เรือนน่ะ
อ๋
บ่ไกล
อืม
อ
กัน
ก็ก็เป็น
ใกล้สิฮอดจ้ะ
ก็เป็นผีมายืนโบกรถเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกบ่น้องสาหรือจั่งใด
แต่ว่า
ถามเพิ่น แนวบ่มีความสิเว้าเนาะ เลาควักเราลงแล้วเลาก็บ่เว้าหยัง เลาบ่เว้าหยังเราก็เลยคิดย้านคิดตื่นแนวคนตายเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่า อั่น พ่อใหญ่เจ้าก็ตายไปแล้วเจ้าให้โชคให้ลาภข้อยแหน่เป็นหยัง
ค่ะ
เลาก็เลยว่าสิบสอง เลาก็เว้าส่ำนั้น
อืม
เลาก็เว้าส่ำนั้นก็รู้เมื่อจ้ะ
ค่ะ เนี่ยอันให้ถามอีกแน่เพิ่นมายืนควักรถนี่หน้าตาเพิ่นเป็นคนหรือเป็นผี
หน้าเลาลางลางแหม
เป็นลาง
แบบแนมหน้าเลาเลือนลางแบบบ่ บ่ บ่ชัดแหล้วแนวคนตายแหม
ๆอ๋อ
แต่ว่ารูปพรรณสัณฐานความสูงความหยังก็ไล่เลี่ยกันกับ กับหนูกับ กับน้องสานะแล้วก็ผมผมหงอกผมขาว
อื ม แต่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เป็นตาย้าน
จ้า บ่ได้เฮ็ดให้เป็นตาย้าน แต่ว่าโครงหน้าบ่ชัดดอก
อืม
หน้าขาวเลือนลาง
พอพอแต่มองแล้วแม่นรู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจั่งซี้แม่นบ่
แนวแนวเป็นผีเนาะ
แม่นค่ะ
อื
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มเนาะ
มค่ะ
จ้ะ
ค่ะบ้านนี้น้องสาก็กลับมาบ้านบ่
บ่ค่ะ ก็ยืนอยู่หั้นก็รู้เมื่อเลย
ก็ยืนอยู่หันก็เลยหูเมื่อในความฝันโอ้
จ้า ในรู้เมื่อ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมารู้สึกจั่งใดน้องสา
ก็ ก็รู้สึกเฉยเฉยก็คิดว่าน่าสิ น่าสิแม่นผีล่ะมาบอก คิดว่า
อืม
คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคจั่งซี้
เป็นผีเนาะ
แม่น
ค่ะ
ปกติแล้วเคยฝันว่าสิไปงานศพงานหยังบ่น้องสา
บ่ บ่ บ่เคยฝันว่าเจ้าของสิไปงานศพจักเทื่อ เพราะว่าก็คันเป็นงานศพงานหยังนี่ก็บ่ค่อยได้ไป เพราะว่า อั่น ยากลูก คาลูกก็บ่ค่อยได้ไป
อืม
งานศพงาน งานแต่ง
ค่ะ
สิมีแต่แม่ไปแหน่ น้องไปแหน่จั่งซี้นะค่ะ เจ้าของ
ค่ะ
เจ้าของบ่เคยได้ไปจักเทื่อ
บ่ได้ไปร่วมงานเนาะเพราะว่า
ค่ะ
แม่น
มีลูกเนาะ
ค่ะ
ก็ยากลูกเนาะค่ะเนาะก็เผอิญว่าเพิ่นมาฝันว่าเจ้าของนี่สิไปงานศพ ไปบ่ทันฮอดซ้ำ
แม่น ค่ะ
พ้อก่อน
จ้ะ
น้องสาไปกับไผไปงานศพ
ไปผู้เดียวค่ะ
ค่ะ น้องสาก็ไปผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
ในความฝันของน้องสามีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องสาเนาะค่ะที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขเนาะค่ะก็ขอขอบคุณน้องสาหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้องสาเนาะค่ะน้องสานี่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปงานศพเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นสิไปงานศพแต่ว่าบ่ทันฮอดงานศพเนาะค่ะเพิ่นก็ขี่รถไปนำทางเนาะค่ะเพิ่นก็เห็นผู้ชายผู้หนึ่งมายืนโบกมือเนาะค่ะว่าให้จอดรถเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็โบกมือน้องสาก็จอดเนาะค่ะมาจอดแล้วแนมเบิงผู้ชายคนนั้นก็บ่คือหน้าคนเนาะค่ะเป็นลางๆเป็นคือจังผีเพิ่นว่าเนาะค่ะน้องสาเพิ่นว่าคิดว่าผีเนาะค่ะกะตัวเลขของเพิ่นกะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ